ประเภทแบบว่าเจ้าของบ้านไม่ไล่ไม่กลับค่ะ
เจ้าของ
เจ้าของบ้านง่วงนอนแล้วแขกยังมันอยู่เลย
แขกติดลมแขกติดลมเจ้าของบ้านก็แบบบางทีก็ขึ้นหนีขึ้นไปนอนเพราะสภาพไม่ไหว <laughs> แต่เพื่อนยังอยู่ บางทีไม่ใช่เพื่อนเรานะเพื่อนเดี๋ยวนี้นั่งกินกับใครรู้ไหมคะเพราะว่ารุ่นเราอ่ะก็ไม่ค่อยกินกันแล้วไงพี่ไปกินกับหลาน
เอาละ อืม ใครครับ เออ
<laughs> เที่ยวกับหลาน
เออใช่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 เคยเจอเคยเจอเคยเจอ
อืม น่าจะเที่ยวกับหลานเที่ยวกับลูก
เออ แต่ก็ไม่ละไม่หงหกก้นขิดเหมือนเมื่อก่อนแล้วเออไปแบบมีสติจิบใช่ไหมครับว่าไปจิบนะ
ไม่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 แต่แบบ เอาจริงๆเมื่อ6-7 ปีนี้ก็ยังทิ้งตัวอยู่เลย
อ่า
แต่ พอมันเริ่มอายุมันก็ด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ทิ้งตัวเหมือนสมัยก่อนแต่พอปี2 ปีเนี้ยค่ะที่มันเป็นอะไรที่นิ่งนิ่งกว่าเดิมเยอะมาก
อืมมีความสุขขึ้นนะ
มีความสุขขึ้นแล้วยิ่งเรามาได้ทำอย่างเงี้ยเราคิดว่าบุญอ่ะไม่มีใครแย่งเราไปได้
อืม อ่าเออ
เออ จริงๆเราทำเราได้ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยวตายไปคนเขาก็มานั่งอุทิศบุญให้มึงคิดเหรอว่ามึงจะได้
เออ
ถ้าบาปมึงเยอะขนาดนั้น <laughs> มึงรีบทำไว้เถอะ
เออ
เพราะว่าทุก
เออ
ตัวมึงเอง
วันนี้ก็เตรียมเสบียงเดินทางกันแทบทุกวัน
จะทำบุญกันทุกเช้า
อื
เตรียม
ม
เช้าเช้าก็เอาละ
เสบียงไว้เดินทางไกลบอกกัน
พี่นัทไปใส่บาตรไม่ได้ไปใส่บาตรก็จะไปทำบุญที่วัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปกันสองคนก็จะชวนกันส่วน
อืม สังฆทานเนี่ย
เดี๋ยวปีนี้ก็จะไปออกโรงทานกฐินไง
ใหญ่
โอ้สาธุสาธุ
ก็ เนี่ยตอนเนี้ยพอนั่นมันก็จะคิดแต่เรื่องพวกเนี้ยพี่คิดแต่ว่าเราตุนไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหน
อืม
อืมแล้วก็เป็นบุญที่ไม่มีใครสามารถแย่งเราได้
อ่า แล้วไม่มีใครทำให้เราได้ด้วย
ใช่
เราต้องทำเอง
เพราะเอาจริงๆพี่
ต้องทำเอง
มึงชั่วขนาดนั้นน่ะมึงจะรอรับบุญจากใครคิดว่ามันจะถึงเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยววันละมึงอย่าชี้มาทางนี้ดิ <laughs> เอ๊ะ
มึงชั่วขนาดนั้นน่ะมึงคิดว่ามึงจะได้บุญเหรออะไรอย่างเงี้ยอ่ะลูกเต้าทำบุญให้
อ่า อืม
คิดว่ามันจะถึงไหม
อืม
อาจจะได้ในเสี้ยวของบุญที่ว่าคุณมีบุญสัมพันธ์กัน
หรือเราอยู่ในภพภูมิที่รับบุญไม่ได้ก็มีนะใช่ไหมลึกมากเลย
ไม่ได้อ่ะ เออ
บุญไม่ถึง
คิดว่ามันจะถึงเหรอโอ้โหเฮ้ยกำลังตกกระทะอยู่เงี้ยน้ำกรอกเข้าปากมึงคิดเหรอมึงจะได้บุญ
เออ
โอ้ยมึงแดกเหล้าซะขนาดนั้นไม่ใช่ละค่ะ
เลยมาทำอย่างนี้ดีกว่าแน่นอน
อย่างเงี้ยคือไม่มีใครแย่งบุญเราได้
อ่า
แล้วก็ทำให้เรานิ่งทำให้เรามีสมาธิเรา ทำให้คนได้กราบไหว้ในสิ่งสวยๆงามๆใช่
อืมเราก็ได้บุญให้สาธุเราได้บุญด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็สาธุ
นี่เราก็ปล่อยแต่นี้เราก็ลงโทษทั่วยัง
ทั่วละค่ะทั่วละ
เอานิ้วเช็คเช็คแต่ตรงไหนยังไม่เหนียวนะครับ ก็เติมให้กะให้น้ำยา
ไม่เหนียวมันจะปิดทองไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวจบภาคแรกก่อนเดี๋ยวภาคที่สองมาคุยกับลูกนัทต่อนะครับ สะโพกดินระเบิดตุ้ม ตุ้มตุ้ม ครับต่อไปเมื่อเราลงน้ำยาเสร็จแล้วปุ๊บก็จะทำการปิดทอง อันนี้ก็จะปล่อยให้นัดใช้สมาธิครับในการปิดทอง อธิษฐานจิตไปทีละแผ่นทีละแผ่นนะครับ เพื่อความสวยงามขององค์พระ สาธุ ต่อไปจะเป็นการเริ่มปัดทองครับ
ได้เนื้อทองของแท้
เดี๋ยวนะนัดมีแมสไหม
มีค่ะ
พอจะผงทองจะปลิวเข้าจมูกใส่แมสกันดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่
ปลอดภัยกว่าเดี๋ยวจะมีแต่ปอดจะมีแต่ทอง พระบางสมาธิครับก็จะทำการปิด แผ่นเงินครับที่ฐานก่อนนะครับเดี๋ยวจะตรงบัวที่จะปิดด้วยแผ่นนาค เป็นงานที่ละเอียดครับงานละเอียดต้องใช้เวลาใช้ความอดทน ใช้สมาธิเป็นอย่างสูง
อยากได้อะไรละเอียดละเอียดในชีวิตก็ต้องมาทำอะไรให้ละเอียดละเอียด
แล้วเป็นคนหยาบมาตลอด
อย่า อย่าโหลด
เด็กซ่อมพระครับวันนี้อุเทนพรหมินทร์วางไม้ครับมาจับ แปรงจับทองปิดพระนะครับเริ่มจาก เทเกิดวันจันทร์ก็จะเป็นปางถวายเนตรเอ๊ะวันอาทิตย์ เป็นปางถวายเนตรครับเทินน้องหน่วยเกิดวันจันทร์ใช่ไหม
เกิดวันจันทร์
ปางห้ามญาติหมด ก็เลยวันนี้ต้องทำให้เท่ก่อน
ได้เลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเตรียมให้
ได้เลย
ใครเจ๋งกว่ากัน
อย่างนั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
เผอิญไม่มีหรอก
โอ้โห <laughs> อยู่ในฝัน
พี่แก้วพี่แก้วไม่มีทางเลือก
ในฝันใช่ไหมอย่าฝันเท่ ล้างสะอาดล้างสะอาดเอาเนี่ยนี่ แล้วก็ฟองน้ำ ล้างสะอาดเลยนะเดี๋ยวเช็ดให้แห้งแล้วค่อยๆไป ปิดทอง
ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่
มันฝุ่นขี้ฝุ่น ไม่สวยอย่างนี้สวยเลยเหรอ
อันนี้คือเป็นเนื้อ
มันทองเหลือง
เนื้ออ๋อ
ทองเหลือง แต่เป็นพระที่ค่อนข้างจะใหม่ไง
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าใหม่จะเงากว่านี้ที่พอทิ้งไว้นานก็จะอย่างเงี้ย
อืม
แปลงนี่เหรอพี่
ฟองน้ำ
ฟองน้ำนั่นน่ะสีขาว เฮ้ยระวังหล่นนะระวังหล่นระวังหล่นช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวรอสักครู่ครับมาดูการปิดทองของเท่อุเทนพรหมินทร์